แฟนๆ3กูรูครับก็วันนี้ฟุตบอลน้อยนะฮะน้าแมวเลือกไปที่2คู่นี้ครับคู่ตี 5นี่เป็นบอลบราซิลซีรีส์ A นะครับ Vasco da Gama ครับพบกับฟอร์ตาเลซ่านะฮะภาพรวมๆ Vasco da Gama ได้เปรียบเล็กน้อยฮะ Vasco da Gama อยู่อันดับ17นะฮะ ก็ฟอร์มล่าสุดเอาชนะสปอร์ตเลซีเฟ่ ที่บ้านเขานะครับ2-0ก่อนหน้านี้10นัดไม่ชนะใครเลยครับและที่สำคัญนะฮะทีม Vasco da Gama นี่ติดโควิด -19 กันละนาวเลยฮะ ผู้เล่นไม่สมบูรณ์ส่วนฟอร์ตาเลซ่าครับอันดับดีกว่าครับอยู่ที่13แต่ฟอร์มไม่ดีแพ้4เกมรวดอย่างไรก็ตามฮะ3นัดล่าสุดที่แพ้เนี่ยก็ยิงคู่ต่อสู้ได้นะอย่างฟอร์มล่าสุดนี่ก็แพ้ทีมแกร่งอย่างเซาเปาโลในบ้านตัวเองครับ 2-3 เกมรุกยังพอน่าเชื่อถือนะฮะ Vasco da Gama ไม่สมบูรณ์แล้วฟอร์มก่อนที่จะชนะสปอร์ตเลซิเฟ่ก็ใช้ไม่ได้นะฮะน้าแมวชี้ไปที่ฟอร์ตาเลซ่าครับมีแต้มครับลุ้นครับว่าจะเป็น1หรือ3แต้มครับผมบอลฮอลแลนด์ฮะลีกรองฮะแอสเต้เอเลดิวิซี่หรือว่าจูบิลีลีกฮอลแลนด์นะครับ น้าแมวเลือกไปที่คู่เที่ยงคืน 45 ครับคู่แรกนะฮะเทลสตาร์พบกับดรอเดชเทลสตาร์นี่ไม้กั้นอยู่ที่1.50 เมตรเลยนะฮะก็ แพ้ให้กับทีมแกร่ง2นัดซ้อนเลยแพ้โกอาเฮดนะฮะอันดับ7นะ1-2แล้วก็ออกไปแพ้เบรด้า 0-1 เบรด้านี่อยู่ที่4นะวันนี้น่าจะทำได้ดีนะเทลสตาร์เพราะลุกลับดีกว่าดอเดชชัดเจนดอเดชนี่อันดับ20เป็นบ๊วยนะฮะ4เกมล่าสุดแพ้รวดและโดน17ลูกครับดูฮะแพ้โฟเลนดัม 7-1 ที่บ้านเขาแพ้อูเทรคคาบ้าน 0-3 อูเทรคสมัครเล่นนะฮะแพ้ FC ไอโรเฟนที่บ้านเขา 1-5 ล่าสุดก็แพ้เดอะกัฟครับในบ้านตัวเอง 0-2 4 นัดโดน17ลูกเฉลี่ย4ประตู 4.25 ประตูต่อนัดไม่ได้เลยฮะอย่างนี้ครับเละฮะ เทลสตาร์มีไม่ต่ำกว่า2ลูกครับก็ฟันธงที่เทลสตาร์นะฮะก็เราได้2ตัวนะฮะวันนี้ครับฟอร์ตาเลซ่าในบอลบราซิลครับ แล้วก็เทลสตาร์ครับในบอลฮอลแลนด์จูบิเลลีครับ